ลูกครับผมวันนี้เฮาก็ได้มาอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพื่อวันนี้ ทีมงานของเฮาได้มาฮอดแล้วครับวันนี้เฮามาพามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆรอบๆครับมากับลูกชายครับนี่ลูกชายครับ นี่ครับลูกชายครับ รอบๆครับนี่ครับนี่ก็คือลุงอาวนะครับเด้อ ฝากติดตามช่อง อีสานพ่อลูกนี่นะครับเด้อดันดันขึ้นนะครับ นี่ครับทางมื้อนี้เฮาก็ได้มาแต่กิน แกะต้มไก่ครับต้มไก่ต้มไก่แบบวิถี อีสีบ้านๆของเฮาครับหมดกับอาวกับลุงครับผมข้าวเหนียวบ้านๆเฮาครับ มื้อนี้เฮาอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับมื้อเช้าเฮามาฮอด มื้อเช้านี่เฮามาจากปทุมธานีครับผมนี่ครับสาวๆครับผม สาวๆครับเบิ่งบรรยากาศครับผม นี่ครับ ก็มีนิดๆหน่อยๆครับ นี่ลองโซ่โซ่ไปดิ บนบล็อก นี่ครับมีมีนิดๆหน่อยๆครับตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศบ้านๆครับบรรยากาศบ้านๆตอนนี้ นี่ครับ นี่ครับมันมวนซื่อๆนะครับ ผมเด้อมื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับผม